ครับ สวัสดีครับ ชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้คุณยายทองพูนได้มากินหญ้าบดอยู่ในบ้านครับ อยู่หลังบ้านครับ นี่แกอยู่คนเดียวครับ อันนี้เป็นพื้นป่า เป็นพื้นป่าทามครับ หญ้าไม่มีกินแล้วครับ ตรงนี้ คุณยายกินอาหารอยู่ครับ ท่าน FC ทุกท่านนะครับ ใครจะช่วยเหลืออะไรก็แล้วแต่ครับ ก็มีหัวอาหารบด หัวอาหารเม็ด แล้วกับเนี่ยทั้งกากน้ำตาลหมดแล้วครับ ครับ ชีวิตเขาวันนี้ก็เขาได้กลับบ้านรู้สึกว่าสดชื่นนิดหน่อยครับ ครับ คุณผ้าแดงคิดถึงมากๆ เลย FC ทุกท่านคิดถึงมากๆ เลยครับ ครับ ที่ได้ติดตามมา เพราะไม่ได้ถ่ายคลิปมา 2 วันแล้ว เพราะลำบากมากครับ ช่วงนี้ไม่ได้หยุดได้หย่อน วิ่งหาหญ้าให้เขา ได้มาบดให้เขากินครับ คุณยายทองพูนเขาก็อยู่ในร่ม วันนี้ร่มต้นไม้เย็นมากครับ ช่วงนี้ ส่วนมากภาคอีสานมันจะหนาวไม่หยุดนะครับ หนาวตลอด กลางคืนก็อากาศเย็นครับ ท่าน FC ท่านใดที่มีจิตเมตตาสงสารก็ช่วยคอมเมนต์มาให้ผมด้วยครับ จะมีความช่วยเหลือยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ให้ผมด้วยครับ เดี๋ยวนี้คุณยายก็อยู่ตัวคนเดียว เป็นอะไรฮะ หยัดมากกินมากละมึง น้ำมากินน้ำก่อนไป วันนี้ก็เป็นบรรยากาศกลางวันน่าจะแดดจะร้อนนิดหน่อยครับ นี่ก็เป็นแม่น้ำ อยู่ติดกับแม่น้ำครับ อยู่ติดกับอ่างน้ำที่ใหญ่มากครับ เพราะข้างบนนั้นก็มีอ่างน้ำ อยู่รอบๆบ้านครับ นี่ครับ กลางวันเขาจะลงมาอาบน้ำตรงนี้ครับเนี่ย ครับ นี่ก็คุณยายก็ยืนกินอยู่ คนเดียว นี่ครับทั้งกากน้ำตาลหมดแล้ว ไม่รู้จะไปซื้อตรงไหนครับเนี่ย หลังออกจากเพื่อนๆมาก็ เขาไม่เหงานะครับเพราะรู้สึกว่าอากาศที่นี่มันจะแตกต่างกัน ร้อนมากก็ไม่ร้อนเท่าไหร่ครับช่วงนี้มันหน้าหนาว ครับสวัสดีครับคุณวาสนาโอ้จำชื่อไม่ได้หมดนะครับ ที่ได้ติดตาม คุณยายทองพูนมาโดยตลอดก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับ ก็เมื่อวานก็ไปดูงาน ที่ศูนย์คด ก็มีการประชุม ก็เลยไปลงชื่อกับเขา ไม่รู้จะได้ไม่ได้ครับ ก็มีอบจ.จังหวัดเขามา พอดีก็เลย ไปประชุมกับเขาครับไปลงชื่อไว้ ช้างตกงานก็หลายตัวอยู่นี่ครับ เมื่อวาน เขาก็ตั้ง ขายกล้วยขายอะไรที่ FC คนไหนที่มาก็ซื้อกล้วยให้ช้างครับเมื่อวาน เขาให้ไปอยู่ด้วยผมก็เลยว่าโอ้ มันไกล ยายจะเดินไม่ถึงครับ7 กิโลครับจากบ้านผมไปครับ คุณยายก็ให้อยู่นี่ก่อนไปครับให้เขาพักผ่อนสักครึ่งเดือนก่อน เดี๋ยวค่อยไปดูสักเดือนก็ไม่รู้นะครับ น่าจะ ดูเหมือนจะโควิดจะเข้ามา จะมีปัญหาเยอะ ผลกระทบเยอะ ครับก็เลยไม่อยากให้คุณยายเข้าไป ตัวของคุณยายก็ผอม ช่วงนี้ก็ไม่เท่าไหร่ครับเหมือนเดิมครับ เท่าๆที่อยู่พัทยาครับ ขอให้ท่าน FC ทุกท่านนะครับ ที่จะมีจิตเมตตาสงสาร มีอะไรก็ช่วยคอมเมนต์ให้ผมด้วยครับ หรือจะส่งอะไรมาให้ก็แล้วแต่ครับ ช่วยคอมเมนต์ให้ผม ผมจะได้ตอบให้ครับ ครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากครับ